มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอสวัสดีครับผมหมออั้นนะครับตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษ 6 เดือน 6 ท่านสามารถสมัครได้เลยนับตั้งแต่วันที่เห็นคลิปนี้นะครับนักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ Dr.A และเจ้าของ YouTube นี้เช่นกันครับและเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆสไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สหลักๆอยู่ 2 คอร์สด้วยกันนะครับคอร์สแรกเบสิกพื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ 25 สอนทั้งหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศทองคำกองทุนและก็คริปโตเน้นการกระจายความเสี่ยงนะครับ อันนี้จะเป็นการดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคมือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้ครับ เริ่มเรียนจริง 25 มิถุนายนแต่สมัครตอนนี้ท่านได้โปรโมชั่น 1 แถม 1 นะครับและราคาโปรโมชั่น 4,900 บาท 1 แถม 1 คือผมแถมคลิปของรุ่น 24 ในส่วนของเนื้อหาหลักที่ผมกำลังสอนอยู่เนี่ยผมจะลง delay ให้ประมาณ 1 สัปดาห์ไม่เกิน 2 สัปดาห์ สมัครแล้วเข้ามาเรียนไปก่อนได้เลยถึงเวลาเรียนจริงอีก 1 รอบ วางแผนเทรดผมมีให้ทุกวันสุดสัปดาห์สอนเสร็จผมเอาลงให้เลยถึงเวลาก็เรียนจริงและมีวางแผนเทรดอีก 1 รอบนะครับ การสอนสอนสดสัปดาห์ละ 2 ครั้งครั้งละ 2 ชั่วโมงใช้เวลาทั้งหมด 6 สัปดาห์ครับดูย้อนหลังได้ 1 ปีมีการวางแผนเทรดทุกสัปดาห์เรียนพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค ท่านจะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกนี้ก็ได้ในระหว่างเรียนมีไลน์กลุ่มให้สอบถามได้ในขณะเรียนและเรียนจบไม่ทิ้งกันไปไหนครับจะดึงเข้า Facebook กลุ่มนักเรียนเก่าไว้ส่งข่าวกันทุกวันและมีการสอนให้ทุกเดือนนะครับ เนื้อหาครับ Mindset Money Management Market Psychology งบการเงินการประเมินมูลค่าหุ้นพื้นฐานแบบง่ายๆเอาไปใช้ได้จริง Money Game Fund Flow Business Cycle หุ้น 6 ประเภทการจัดพอร์ตสไตล์ Peter Lynch และเอา paper หุ้นสวยมาอ่านกันครับ ส่วนกราฟเทคนิคเราจะเน้นระบบ Run Trend 3 Time Frame เน้น Indicator แบบง่ายๆระบบ Run Trend Trend Following System กราฟแท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio Elliott Wave ทฤษฎีดาว Fibonacci High Volume และ Stock Scanning ที่เห็นเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ 60% เท่านั้นครับยังมีเนื้อหาอีก 40% ที่หมุนกันไปตามรุ่นแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน คอร์สที่ 2 ครับ Technical 102 อันนี้เริ่มเรียนวันที่ 18 มิถุนายน 2567 เริ่มเรียนทุกวันจันทร์ 2 ทุ่ม 15 นาทีใช้เวลาเรียนทั้งหมด 10 ครั้ง 10 ชั่วโมงดูย้อนหลังได้ 1 ปีเช่นกันนะครับแต่ท่านไม่ต้องกังวลนะครับผมแถม Technical 101 ให้เข้ามาเรียนปรับพื้นฐานไปก่อนเช่นกัน เริ่มตั้งแต่การใช้ Trading View ตั้งค่ากราฟ Trend Following System Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียน Price Pattern จุดซื้อจุดขายที่แม่นยำ Indicator ตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกครับ แล้วเรามาต่อกันที่ Technical 102 ด้วย Bollinger Band Heikin Ashi Risk Reward Ratio การแบ่งไม้ซื้อ ทฤษฎีดาว Elliott Wave Fibonacci ตั้งแต่พื้นฐานจนประยุกต์ กฎสูตรแก้ดอยและ Indicator เสริม และมีการ Recap ทบทวนให้แบบเจาะลึกอีก 4 ครั้งนะครับ อันนี้สอนอ่านกราฟเทคนิค สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึกใช้ได้ทั้งหุ้น ทองคำแล้วก็คริปโตนะครับ ถ้าท่านสนใจและตั้งใจจริง และอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนเก่าๆของผมหลายๆท่านในรอบ 3-4 ปีเหล่านี้ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาและสมัครเรียนได้นะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ 6 เดือน 6 โปรโมชั่นนี้สมัครได้ถึง 10 มิถุนายนนี้เท่านั้น ใครสมัครโปรโมชั่นที่แล้วไม่ทันวันนี้ห้ามพลาดนะครับ สมัคร 1 คอร์ส 4,900 บาทครับ สมัคร 3 คอร์สจะลด 60% ราคา 9,800 บาท จากราคาเต็ม 23,600 บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษนะครับ สมัครทั้งหมดเลยมีคอร์สไฮบริดรุ่นที่ 25 แถมคลิปในรุ่นปัจจุบันและวางแผนเทรด กราฟเทคนิค 102 และกราฟเทคนิค 101 ครับ ซึ่งให้เข้ามาเรียนไปก่อน ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบครับ ถ้าท่านสนใจแอดไลน์เข้ามานะครับ @doctor_a หรือสแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ ที่นี่สมัครช้าหรือเร็ว วันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สมัครก่อนได้เปรียบนะครับ แล้วพบกันครับ